ทำไมน้องแมวชอบปัดของตกโต๊ะ น้องแมวอาจอยากให้คุณสนใจ ถูกดุยังดีกว่าโดนเมินใส่ น้องแมวมีพฤติกรรมแสดงให้เห็นถึงความน่ารักน่าชัง นั่นก็คือการปัดของให้ตกลงจากโต๊ะหรือที่สูงอื่นๆ สิ่งที่อุ้งเท้าของน้องแมวสัมผัสนั้นเป็นไปได้ตั้งแต่ของที่ไม่น่าสนใจ เช่น เศษกระดาษไปจนถึงของราคาแพงและแตกง่าย อย่างแจกัน หรือแม้แต่โทรทัศน์ขนาด ห้าสิบ นิ้ว และเหตุใดกันที่ทำไมอุ้งเท้าของน้องแมวถึงไม่เคยหยุดนิ่ง บางทีอาจเป็นวิธีการเรียกร้องความสนใจจากเจ้าตัวร้ายขนปุยนี้ก็ได้นะ น้องแมวเชี่ยวชาญอย่างเหลือเชื่อในการหาวิธีจัดการกับสิ่งที่พวกเขาต้องการ เอมมี่โชใจ ที่ปรึกษาด้านพฤติกรรมสัตว์จากสมาคมที่ปรึกษาพฤติกรรมสัตว์นานาชาติ กล่าวว่าพฤติกรรมการปัดของมักจะหมายถึงมองมาที่ฉัน ให้อาหารฉัน หรือเล่นกับฉัน เธออธิบายว่าการได้รับความสนใจทางลบ เช่นการถูกดุยังดีกว่าการเพิกเฉย การปัดสิ่งของให้ตกจึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่น้องแมวได้รับปฏิกิริยาจากเจ้า ขณะที่นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับแมว มิเกล เดลกาโด จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิด สหรัฐอเมริกากล่าวว่า แมวจำนวนมากปัดสิ่งของตก เพราะพวกมันได้เรียนรู้ว่านี่คือวิธีที่ง่ายและรวดเร็วในการดึงดูดความสนใจของมนุษย์ อย่างไรก็ตามยังมีเหตุผลอื่นที่เป็นไปได้เช่นกัน นั่นคือการลับคมสัญชาตญาณนักล่าที่น้องแมวเคยเป็นเมื่อหลายหมื่นปี ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ อย่าลืมว่าเจ้าเหมียวที่นอนเกาพุงอยู่ตรงนี้นะ เคยเป็นสัตว์ป่ากินเนื้อที่ดุร้ายและเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมมาก่อน แม้ตอนนี้น้องแมวจะขี้เกียจและอยู่บนที่นอนก็ตาม แล้วเราจะแก้ปัญหาเจ้าขนปุยกับพฤติกรรมชอบปัดของได้อย่างไรกัน แนวทางที่ผู้เชี่ยวชาญเห็นตรงกันนะคะ ก็คือการให้น้องแมวไปทำอย่างอื่น ดังนั้นตรวจสอบให้แน่ใจว่าเจ้าของมีของเล่นใหม่ๆที่เพียงพอต่อแมวของคุณอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเล่นที่มีการแก้ปริศนาหรือที่มีขนมซ่อนอยู่ด้านใน เพื่อดึงดูดความสนใจของน้องแมวจากแก้วน้ำบนโต๊ะไปเป็นของเล่นหากเจ้าเหมียวของคุณยังมีพฤติกรรมปัดของให้ตกอยู่ แสดงว่ามันต้องการความสนใจจากคุณมากกว่านี้ โดยเจ้าของแมวควรพยายามให้เวลามากขึ้นในแต่ละวัน เพื่อเล่นกับน้องแมว รวมทั้งแสดงความสนใจต่อพฤติกรรมที่ดีที่น้องแมวทำ กล่าวอีกนัยหนึ่งนะคะก็คือถ้าแมวของคุณคิดว่าคุณไม่ได้ให้ความสนใจต่อพวกเขาเพียงพอ หรือว่าคุณไม่ได้ให้อาหาร หรือขนมตามที่พวกเขาชอบ พวกเขาจะตัดสินว่าคุณไม่ยุติธรรม เจ้าแมวอาจทำเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขารู้สึกว่าจานอาหารนั้นว่างเปล่านานเกินไปแล้ว นอกจากนี้การป้องกันที่ดีก็คือการไม่มีสิ่งของวางบนชั้นหรือโต๊ะที่มีความเสี่ยงจะถูกอุ้งเท้าของน้องแมวของคุณปัดตกลงมาและการเพิกเฉยต่อพฤติกรรมเหล่านั้นเมื่อน้องแมวกำลังกระโดดขึ้นไปบนชั้นวางกรอบรูปซึ่งจะเป็นการไม่ส่งเสริมการเรียกร้องความสนใจนี้นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าน้องแมวกำลังคิดอะไรอยู่สำหรับนักวิทยาศาสตร์แล้วการวิจัยแมวดูเหมือนว่าจะไม่เคยเสร็จสิ้นและเจอกับความลึกลับอยู่เสมอในใบหน้าขนปุกปุยนั้นค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ National Geographic Thailand